ก็ก่อนอื่นผมขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้จากช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมสอนไปเรื่อยๆ แล้วผมเปิดโอกาสให้ถามคำถามแบบสมมุติว่าใครสงสัยตรงไหนครับ ถามเข้ามาได้ก็สามารถเปิดไมค์สอบถามกันได้เลยนะครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคนะ วันนี้เราไปกันแบบชิวๆค่อยๆไปนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้เนี่ย คือผมขอถามเพื่อนๆก่อนว่า เคยเล่นหมากรุกกันไหมตอนเนี้ย เคยเล่นใช่ไหม มีใครที่เป็นศูนย์เลยบ้างแบบไม่ไม่เคยเรียนพื้นฐานที่ไหนมาก่อน ผมจะได้เลือกวิธีการอธิบายได้นะครับ
เคยเล่นครับ
เคยเล่นใช่ไหมครับ แล้วแล้วมีใครที่เคยเรียนตามโรงเรียนหมากรุก หรือว่าได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์บ้างไหมครับ แบบว่าหมากรุกต้องไปตามนี้ลูกหมากต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ ไม่ไม่เคยใช่ไหม
อาศัยครูพักลักจำครับ
โอ้ครูพักลักจำ
อาศัย YouTube ครับ
YouTube โอ้โห
กับ แล้วก็ฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับ
เล่นจาก YouTube
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้ด้วย โอเค
ครับ
โอเค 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 งั้นก่อนอื่นนะ เพื่อที่เราจะปูพื้นฐานจากคนที่เริ่มจากศูนย์ เราเราไม่รู้นะตอนนี้ว่าใครเริ่มจากตรงไหนบ้าง ผมจะตีว่าทุกคนเริ่มจากศูนย์แล้วเราค่อยๆไปพร้อมกันดีกว่าเนาะ อย่างแรกนะครับ ก็คือตัวหมากรุกไทยก่อน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขัดนิดนึง คือผมแจกสไลด์ไว้ในกลุ่มนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะ เห็นเห็นหรือเปล่าในกลุ่มอะครับ ผมผมมีสไลด์แจกไว้ให้ในกลุ่มอยู่ตอนนี้ กลุ่มชื่อว่าเรียนหมากรุกไทย บายฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับ เอ่อผมแจกสไลด์ไว้ครับ อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ที่เป็น อี พี หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ อี พี หนึ่งครับ อันนี้เป็นสไลด์ของอีพีหนึ่ง
อ่าเห็นแล้วครับ
ครับ
ครับ
สามารถไปดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะครับ คือตัวหมากรุกเนี่ยในหมากรุกไทยนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ประเภท เจ็ด ประเภทเท่านั้นครับ จะมีเรือ มีม้า มีโคน มีเม็ด วิธีสังเกตนะครับ เรือนะจะเป็นตัวที่เป็นตัวป้อมๆอย่างนี้ เป็นเป็นตัวอย่างเงี้ย เป็นตัวอย่างเงี้ย อันนี้คือเรือ นี่นะ อย่างเงี้ยคือเรือนะครับ แล้วส่วนม้า อันนี้ชัดเจนมันจะเป็นตัวที่เหมือนม้านะครับ ส่วนโคน ส่วนเม็ด ส่วนขุนเนี่ย ให้ดูมันจะมีความต่างกันที่ขนาด ไม่ว่าชุดหมากรุกชุดนั้นจะเป็นชุดแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นชุดหมากรุกกัมพูชาหรือชุดหมากรุกไทย ตัวขุนตัวโคนตัวเม็ดจะมีไซส์ที่แตกต่างกัน ให้มองอย่างนี้ แต่จะมองยากมองง่ายมันแล้วแต่แต่ละชุดตัวหมากที่เขาออกแบบ แต่โดยส่วนมากตัวหมากมาตรฐาน เดี๋ยวผมเล่าประสบการณ์ก่อนนะ ตัวหมากที่เป็นมาตรฐานที่ใช้สำหรับการแข่งเนี่ยก็จะเป็นชุดชุดแบบเนี้ย ชุดพลาสติกอย่างเงี้ย เนี่ยจะมีโคน มีอันนี้โคนนะ อันนี้ขุน และอันนี้ เม็ดนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือชุดแบบมาตรฐานนะครับ ส่วนเบี้ยเนี่ย อันนี้ชัดเจนมันมีแค่ด้านหน้าอย่างนี้ อันนี้คือเบี้ยนะ อันนี้คือเบี้ยคว่ำแล้วถ้าเกิดว่าเราหงายมันเดี๋ยวนะ <laughs> เบี้ยหงายผมมีอะไรที่มันดูดีดูดีกว่านี้ไหมเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่งในนี้มันก็จะมีด้านหลังของเบี้ยนะครับ ก็คือเวลาเราหงายเนี่ยเราจะใช้วิธีการอย่างเงี้ย อันนี้คือเบี้ยหงายนะครับ ส่วนแต่ละวิธีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ในเรื่องของตำแหน่งและวิธีการเดินเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมต้องขออธิบายกระดานก่อน คือหมากรุกเนี่ยมันมีสามสิ่งที่เราต้องมีในการที่เราจะไปเล่นหมากรุกกับใครสักคนหนึ่งหนึ่งคือตัวหมากสองคือกระดานสามคือนาฬิกา ซึ่งบางทีอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้ามีนาฬิกาเนี่ยมันก็จะเป็นมาตรฐานนิดนึง เพราะบางครั้งเราเดินหมากรุก อีกฝ่ายไม่เดินแล้วบอกไม่เดินไม่แพ้ มันก็พูดยากนะ เราไม่รู้ว่าเกมมันจะจบตรงไหน เพราะงั้นเนี่ยนาฬิกาบางทีก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ แล้วแต่ชอบ แต่กระดานเนี่ย ผมถ้าใครเรียนคลาสเนี่ยผมแบบขออนุญาตแบบปูพื้นฐานแบบแนวคิดเลยนะ กระดานหมากรุกไทยเนี่ยจะเป็นกระดานที่เป็นกระดานโล่งๆ คุณเห็นไหมด้านด้านซ้ายมือผม อย่างเงี้ยฮะถ้าถ้าใครไม่เห็นภาพภาพมันค้างอะไรก็บอกได้นะ คือกระดานหมากรุกไทยจะเป็นตัวกระดานที่โล่งๆ ส่วนกระดานหมากรุกสากลกับกระดานหมากฮอสเนี่ยมันจะมีลายมีจุด ทีเนี้ยเวลาเราฝึกหมากรุกไทยเวลาเราสมมุติเราหาซื้อกระดานหรือเราเราจะเล่นเพื่อฝึกมุมมองสายตาของเราอ่ะคือหมากรุกเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการที่เรามอง พอเรามองเสร็จเราเอาไปคิด พอไปคิดเสร็จเราเอามือจับเดิน ถ้าเราใช้กระดานที่มันเป็นตัวแบบอย่างหมากรุกสากลนะ บางทีมันอาจจะทำให้เราสับสนและมึนงงได้กับตำแหน่งช่องตาเดินจุดต่างๆ โอเค บางคนอาจจะไม่มึนงงแต่มันมีอีกหลายๆมุมที่แม้กระทั่งนักหมากรุกที่เล่นกันเป็นสิบปีแล้วเขาก็งงหรือกระทั่งผมให้ผมมานั่งดูกระดานหมากรุกสากลผมเองผมก็งง คือหมากรุกสากลเนี่ยมันจะมีตัวเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีตัว queen อันนี้คือวิธีการตั้งเนาะแล้วทีนี้มันจะมีตัว queen ของมันอยู่ queen เนี่ยมันจะมีช่องช่องขาวกับช่องดำนะครับคุณคุณลองดูกระดานหมากรุกสากลเนาะซึ่ง queen เนี่ยมันจะเดินเหมือนเหมือนไอตัว horse ของหมากฮอสซึ่งเวลามันอยู่ช่องขาวหรือมันอยู่ช่องดำเนี่ยมันจะเดินไปตามแต่ละช่องนั้น ซึ่งผมไปถามแต่ละคนแล้วเขาบอกว่าไอ้ที่เขาต้องเว้นช่องไว้เพื่อให้ง่ายต่อการดูตัวเอ้ยไม่ใช่ตัว queen ตัวขอโทษไม่ใช่ตัว queen ขอโทษตัว bishop bishop ก็คือเหมือนคล้ายๆโคนของหมากรุกไทยเอองงงงไหมมันมันจะยืนตำแหน่งเดียวกัน แต่ว่ามันจะเดินไม่เหมือนกันบิชอปเนี่ยมันจะเดินคล้ายๆกับตัว horse ของตัวหมากฮอสเพราะงั้นเวลามันถ้ามันยืนในช่องช่องขาวหรือช่องช่องแดงเนี่ย มันจะไปยืนลู่นั้นตลอดสมมุติบิชอปเนี่ยมันยืนช่องขาวอันนี้ก็เป็นบิชอปบิชอป อ่าลู่ขาวเนี่ยอันนี้ก็เป็นบิชอปลู่ลู่แดงหรือลู่ดำนี่ก็แล้วแล้วแต่เรียกแล้วกันนะครับเวลามันมันมันเดินเนี่ยมันก็จะเดินคล้ายๆตัวหมากฮอตเนี่ยเดินอย่างเงี้ยดูดูตามเมาส์เห็นเห็นเมาส์ผมไหม เนี่ยมันจะไปตามนี้แต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นเรื่องของหมากรุกสากลเอาเป็นว่าหมากรุกไทยเนี่ยเวลาเราหากระดานเราเลือกกระดานหรือเราจะฝึกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมขอแนะนำว่าให้ใช้กระดานโล่งๆโล่งๆแบบนี้ไม่งั้นเราเราจะดูไม่รู้เรื่องและอีกอย่างเนี่ยเวลาเราสมมุติในอนาคตข้างหน้าเรามีโอกาสที่เราจะไปแข่งหรือว่าไปพัฒนาฝีมือต่างๆเนี่ยถ้าเราซ้อมไว้ให้มันชินเนี่ย มันก็จะดีกว่าในอนาคตแล้วก็ทีนี้ผมฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่า เวลาเราหาซื้อตัวหมากเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวหมากขาวกับตัวหมากแดงเพราะว่าตัวตัวหมากดำมันไม่เป็นที่นิยมในการเอาไปไปแข่งไปอะไรบางทีมุมมองและสายตาของเรามันอาจจะไม่ชินนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระดานเนาะ ถัดมานะครับเราจะมาดูวิธีการเดินนะนะ วิธีการเดินหมาก หกชนิดนะครับ ตัวหมากแรกที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือเรือ เอาง่ายๆก่อนเลยนะเรือนะครับเรือคือตัวหมากที่มี ระยะการโจมตีในหมากรุกไทยเนี่ยยาวที่สุด แล้วมันใช้เอ่อเราจะใช้ว่าตัวหมากเนี้ยมันเก่งที่สุดในกระดานก็ ก็ไม่ไม่แปลกผมว่าเรื่องนี้น่าจะไม่แปลกทำไมมันถึงเก่งที่สุดในกระดานเพราะเรือเนี่ยคุณ ดูตรงตรงนี้นะครับที่ ผมเอ่อทำรูปไว้ให้เห็นไหมครับรูปภาพแรกนะครับก็คือตัวเรือเนี่ย มันเอ่อสามารถ ถ้ามันอยู่ในกระดานโล่งๆนะครับมันจะเดินเป็นเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งแบบเนี้ย มันจะเดินกันจนสุดขอบกระดานถ้าเกิดว่าคุณงงเดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งให้ดูนะครับคือเราไม่รู้ว่า ใครมีพื้นฐานเท่าไหร่นะ อ่ะเรามาดูในในเคสนี้นะครับวิธีการเดินเรือเนี่ย สมมุติมันอยู่ตานี้นะวิธีการเดินเรือคือมันจะเดินไปไหนก็ได้ในกระดานเนี่ยขอให้เป็นตรงนะครับ เอ่อ จะเป็นตรงเป็นซ้ายเป็นขวาเป็นล่าง มันเดินได้หมดอันนี้คือเรือนะ แต่ว่า เรือเนี่ยจะเดินไม่ได้ในกรณีที่สมมุติมันมีอะไรขวางกั้นเขาอยู่ เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะเดินได้เหลือแค่นี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันจะไปเดินหลังจากเนี้ยถามว่าเดินได้ไหมได้แต่ว่ามันจะต้องฆ่าเบี้ยก่อนวิธีการเดินในหมากรุกไทยก็คือว่าสมมุติเราจะเอาเรือไปฆ่าเบี้ยใช่ไหมเราก็หยิบเรือของเรา ไปวางแทนที่เบี้ยแล้วเอาเบี้ยตัวนั้นออกมาจากกระดาน อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ วิธีการเดินนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเรือนะครับ เรือเจอกันอย่างเงี้ย เราเอาเรือเนี่ย ไปแทนที่หมากฝ่ายตรงข้าม แล้วเอาหมากฝ่ายตรงข้ามออกนอกกระดาน ไอ้หมากฝ่ายตรงข้ามที่ออกนอกกระดานเนี่ย ตามกติกาแล้วมันจะเอากลับมาได้ไหม ไม่ได้นะ ถ้าเอากลับมานี่คือโกงนะ อย่านะ เวลาจบจากคอร์สนี้อย่าอย่าไปเล่นอย่างนี้นะ สมมุติเราเดินเดินอยู่ เราก็แอบเอาเรือมามาเล่นอีกลำไม่ไม่ได้นะ อย่านะอันนี้โกงนะครับ ไม่ได้นะทุกคน เข้าใจใช่ไหม มีมีใครงงไหมคือคือผมอธิบายแล้วมีงงตรงไหนไหมอ่าแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้เราพูดถึงหมากฝ่ายตรงข้ามเนาะ อย่างเงี้ยมันมีหมากฝ่ายตรงข้าม แล้วมันมีสมมติมันมีหมากฝ่ายเราอยู่เงี้ย เราสามารถกินหมากฝ่ายตรงข้ามได้ แต่เราไม่สามารถเดินข้ามหมากฝ่ายเราได้ อย่างเงี้ยสองช่องเนี้ยเราเราเดินไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ไม่สามารถกินหมากฝ่ายตัวเองได้ด้วย อันนี้คือวิธีการเดินเบื้องต้นนะครับ ของตัวหมากที่เก่งที่สุดในกระดานก็คือเรือนะครับ ถัดมาก็คือม้านะครับ ม้าเนี่ยมันจะเดินเป็นตัว L ตัว L ในลักษณะอย่างในรูปนะครับ สมมุติอย่างเงี้ยม้าเนี่ยอยู่ตรงกลางกระดานเนี่ย ผมจะตีว่ามันเป็นตัว L ยังไงดี อย่างนี้แล้วกัน เห็นเห็นเห็นคำว่าเห็นตัว L ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ย เห็นนะตัว L เพราะงั้นเดี๋ยวผมแสดงอำนาจของการเดินม้าให้แล้วกันว่า ม้าเนี่ยมันเก่งรองจากเรือตรงไหนนะครับ คือม้าเนี่ยคือถ้าเรือเนี่ยมันเดินได้สิบสี่ช่องในกระดานโล่งๆ แต่ถ้าเป็นม้านะครับคุณผู้ชม มันอยู่มันสามารถเดินได้ประมาณแปด แปดช่อง มันสามารถเลือกเดินได้ที่แปดช่องนะครับ อย่างในตำแหน่งเนี้ยม้าเรายืนตำแหน่งเนี้ยเราจะไปเดินไปเดินตาไหนก็ได้ จะไปเดินอย่างนี้ก็ได้ จะไปเดินอย่างนี้ก็ได้ แต่โอกาสที่เราจะสามารถเลือกเดินตัวเนี้ย โอกาสเราเยอะ เพราะงั้นเนี่ยหมากรุกเรานับกันที่โอกาสว่าไอ้ตัวเนี้ยโอกาสในการเดินอ่ะมันมันเยอะแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องนี้กันต่อในเรื่องของอำนาจของตัวหมากรุกนะครับ และคุณจะได้เข้าใจ ความเก่งกาจของแต่ละตัววิธีการมองมันมากขึ้น อันนี้เดี๋ยวเอาแบบค่อยๆแบบเบสิกไปก่อนนะครับ ถัดมาก็คือโคนนะครับ โคนเนี่ยมันมีวิธีการเดินก็คือ หน้าสามแล้วก็หลังสอง อันนี้คือโคนนะ โคนเนี่ยความเก่งของมันมันจะเก่งเมื่อเมื่อ เราอยู่ต่อหน้ามัน เราปะทะมันต่อหน้าอย่างเงี้ย สมมุติเราเป็น สมมุติเราเราเห็นหมากไฟแดงเนาะ หมากไฟแดงเนี่ยโคนก็จะเดินอย่างนี้ หมากไฟขาวนี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ นี่โคนเนี่ยมันจะเก่งเมื่อเราเราปะทะมันต่อหน้าอย่างนี้เพราะมันสามารถเดินได้สามช่อง แต่ความอ่อนแอมันจะอยู่เมื่อเรากระทำการบางอย่างอยู่ด้านหลังมันอ่าเพราะว่าโคนเนี่ยเวลาเขาถอยเนี่ยเขาต้องถอยเฉียงเฉียงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนในเรื่องของอำนาจหมากเช่นกันนะวันนี้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆไปว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีวิธีการเดินยังไงบ้างก่อน ถัดมาก็เป็นเรื่องของเบี้ยคว่ำนะครับ เบี้ยคว่ำเนี่ย มันมีในลักษณะ ประมาณว่าการเริ่มต้นของการเดินของเบี้ยเนี่ย มันจะอยู่ที่แถวสามนะครับถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะอยู่ที่แถวหกนี่อย่างนี้ แล้วเวลาการเดินเนี่ย ภารกิจของมันเนี่ยคือจะเดินถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็จะเดินไปที่แถวหกของฝ่ายตรงข้าม ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเดินไปที่แถวสามของฝ่ายเราอาจจะงงนะแถวหกแถวสามคืออะไรเดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายไปนะครับแล้วเวลาคุณมาดูย้อนหลังเนี่ยคุณก็จะได้เข้าใจมันมากขึ้นวิธีการเดินของเบี้ยเนี่ย มันจะมีลักษณะคือเดินตรงนะครับแต่เวลากินเนี่ยมันจะกินเป็น กินเฉียงอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นมีตัวหมากมารอให้มันกินอย่างเงี้ยซ้ายมือขวามือเงี้ยเวลากินเราก็เอาเบี้ยไปกิน เอาเบี้ยไปแทนที่และเอาตัวหมากอย่างเมื่อกี้ที่เป็นเรือเนี่ยออกไปจากกระดานนะครับหรือในตำแหน่งนี้ เราก็จะเลือกที่อาจจะกินแบบนี้ก็ได้นะเมื่อกี้มันมีเรืออยู่อย่างนี้นะอย่างนี้ ปึ๊บอย่างนี้อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับอันนี้คือการเดินของเบี้ย แต่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเวลาเบี้ยเนี่ยมันเมื่อกี้เราพูดค้างไว้นะว่าถ้าเบี้ยเดินไปถึง แถวหกมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า ถ้าเป็นในภาษาในเกมก็คือการเปลี่ยนอาชีพหรือคือการ เปลี่ยนสถานะจากเบี้ยคว่ำเป็นเบี้ยหงาย เบี้ยคว่ำปกติมันไม่สามารถเดินถอยหลังได้นะมันไม่สามารถถอยหลังได้เป็นโคนหน้าที่มันคือเดินตรงไปข้างหน้าตรงไปอย่างเดียว อยู่ที่ว่าเราจะหยิบซ้ายหยิบขวาหยิบซ้ายหยิบขวาคือเราเราเราจะกินไปทางซ้าย อย่างนี้หรือว่าเราจะกินไปทางขวาแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรทั้งนั้นเราก็เดินไปเรื่อยจนถึงแถวหกเมื่อถึงแถวหก มันจะเปลี่ยนขั้นนะครับ เป็นสิ่งสิ่งนี้ก็คือ เบี้ยหงายนะครับเบี้ยหงายกับเม็ด เดินเหมือนกัน เหมือนกันเดะนะครับ แต่เม็ด มันดู เขาเรียกไงอ่ะมันมันดูมีค่าทางใจมากกว่าเพราะเม็ดเม็ดมันเขาเรียกว่าไงมัน เม็ดมันเป็นตัวเป็นตัวอย่างเงี้ย <laughs> แต่เบี้ยหงายเป็นตัวอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเดินเหมือนกันนะครับแล้วแต่ชอบคือมันไม่มีอะไรหรอกแซวเล่นเฉยๆ คือเม็ดเนี่ยเวลาการเดินเนี่ยเขาจะเดินคล้ายโคนแต่ว่าเม็ดเนี่ยมันจะไม่สามารถเดินตรงไปข้างหน้าได้ งงไหมครับแต่ว่าข้อดีของเม็ดคือมันสามารถเดินถอยหลังได้ เม็ดจะเก่งกว่าเบี้ยนะเพราะว่าเม็ดสามารถเดินถอยหลังได้เบี้ยเนี่ยสามารถแค่เดินตรงไปกินเฉียงประมาณนี้นะ ถัดมาตัวสุดท้ายนะครับก็คือขุนจอมพล ของหมากรุกไทยบางครั้งก็เป็นตัวยิ่งใหญ่บางครั้งก็เป็นภาระ <laughs> ขุนนี่จริงๆมันคือตัวภาระของเกมนะผมว่านะจากประสบการณ์การเล่นของผมกว่าสิบปี <laughs> โคตรเป็นตัวภาระจะแพ้ชนะก็ตรงขุนเนี่ยแหละ หมากรุกเป็นอย่างนี้เสมอนะครับทุกเกมหมากชีวิตก็เหมือนกันขุนเป็นตัวที่ค่อนข้างที่สำคัญแต่บางครั้งก็เป็นภาระเอางี้ขุนเนี่ย มันเป็นตัวแก้ข้อด้อยของโคนขุนมันสามารถเดินได้รอบทิศทางแต่ว่ารอบทิศทางของมันเนี่ยมันจะเดินไปได้ทีละช่องทีละช่องทีละช่องแต่ถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนดาบสองคมไอ้ความเก่งของมันมีก็จริงแต่ว่าถ้าโดนปิดชีพกลางสนามรบก็คือเกมจบเลยนะเราแพ้หรือเราอาจจะชนะก็แล้วแต่ถ้าเราไปปิดชีพเขาได้วิธีการปิดชีพฝ่ายตรงข้าม มันจะมีอยู่เดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่ไล่ดูวันนี้ผมมีกติกาคร่าวๆของการเล่นหมากรุกไทยมาให้ดูกันนะครับ อย่างแรกก็คือ ตอนตั้งหมากก่อนอันนี้ตอนตั้งหมากก่อนนะวิธีการตั้งหมากจะเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นเดี๋ยวผมขอเฟดไปอีก หน้านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตั้งหมากจริงให้ดูเป็นอย่างอย่างเป็นหมากขาวก็ได้ วิธีการตั้งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ให้ดูนะครับตัวหมากแรกที่จะอยู่ด้านขวาก็คือเรือ ตัวหมากที่อยู่ริมสุดด้านซ้ายก็คือเรือเหมือนกันแล้วตั้งขยับเข้ามา เป็นม้า เป็นโคนส่วนเม็ดจะอยู่ทางด้านขวามือของขุนคุณเห็นไหมครับขวามือของขุน ขุนจะอยู่ซ้ายมือ ส่วนฝ่ายตรงข้าม เอ่ออย่างสีแดงนะครับเม็ดก็จะอยู่ตรงขวามือของสีแดง ส่วนเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่แถวที่สามอันนี้ก็คือแถวที่หนึ่งเนาะแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่แถวที่ห้าแถวที่หกส่วนเบี้ยแดงก็จะเริ่มต้นที่แถวที่หกนะครับแถวที่หกอันนี้แถวที่สามนะ พอเข้าใจไหมครับอันนี้คือวิธีการตั้งหมากรุก ตัวหมากรุกตอนต้นเกมก่อน พอเราตั้งหมากรุกเสร็จ ฝ่ายสีขาวจะเป็นฝ่ายที่เดินก่อนนะครับแล้วผลัดกันเดินคนละหนึ่งตัว เช่นเช่นว่ายังไงเช่นอย่างนี้ ในตาแรกสมมติเราเรียนรู้มาแล้วดิเม็ดเม็ดเดินไงนะเม็ดเดินเป็นเฉียงเฉียงไว้หรือว่าเบี้ยเดินตรงกินเฉียงก็ได้อาตานี้เราเดินเบี้ย อันนี้คือ turn ของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะฝ่ายสีแดงเขาอาจจะเดินโคนก็ได้ ผลัดกันเดินอันนี้เราอาจจะเดินม้าเขาก็อาจจะเดิน ม้าขึ้นมาบ้าง อันนี้คือกติกานะครับก็คือผลัดกันเดิน ถ้าหมากของฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือฝ่ายตัวเราเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งของหมากฝ่ายตรงข้ามแล้วการจะกินเนี่ยกินยังไงอ่ะ ย้อนอีกทีหนึ่งสมมุติเขาเดินเบี้ยมาอย่างนี้ วิธีการสมมุตินะ เบี้ยเราสามารถกินได้ใช่ไหมเราเอาเบี้ยกินกรึบเข้าไปอย่างนี้แล้วเราเอาเบี้ยฝ่ายตรงข้าม ออกมาข้างกระดาน ฝ่ายตรงข้ามเขาอยากจะกินเบี้ยเราตอบเขาอาจจะเอาเบี้ยกินอย่างนี้แล้วเขาก็เอาหมาก ไปอยู่ตรงข้ามเอ่อไปอยู่ตรงข้างกระดานนะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขที่สองนะครับ แล้วทีนี้นะครับถ้าเราเดินหมากไปในตำแหน่งที่ เอ่อจะไปกินขุนฝ่ายตรงข้ามได้นะครับเราจะต้องพูดว่าลุก หมากรุกไทยทุกตัวเนี่ยมันกินกันได้ยกเว้นตัวเดียวในกระดานก็คือขุน คุณจะกินม้าเอาม้ากินม้าสมมุตินะอยู่ในตำแหน่งอย่างเงี้ย คุณจะเอาม้ากินม้าคุณจะเอาม้ากินเรือจะอะไรก็ได้ถ้ามันถูกกติกาคุณสามารถทำได้หมดแต่เมื่อใดก็ตาม ที่คุณแบบสมมุติอ่าเดินยังไงดีเนี่ยเดินอย่างนี้แล้วกัน สมมุติม้าอยู่ตานี้นะครับสมมุติม้าอยู่ตานี้ เราเอาม้าไปกินเบี้ย แล้วเห็นไหมครับม้าเนี่ยมันเดินเป็นตัว L ใช่ไหม ตาต่อไปเนี่ยมัน มันจะกินขุนละถ้าเกิดหมากดงหมากแดงเดิน เดินโคนเดินอะไรเงี้ยเอาม้ากินขุนละ แต่หมากรุกไทยเราไม่สามารถเอาม้ากินขุนหรือเอาตัวหมากใดๆกินขุนได้ ถ้าเราเดินเข้าไปในตำแหน่งนี้ปึ๊ก มันเหมือนการขู่ฝ่ายตรงข้ามนะครับขู่ว่าจะกินในตาหน้าถ้าเกิดไม่หลบหรือไม่ป้องกันอะไร อย่างตำแหน่งนี้ โดนลุกใช่ไหมครับขุนแดงก็อาจจะต้องขยับหนี คือถ้าเอาหมากจะไปขู่ฝ่ายตรงข้ามเราต้องต้องพูดว่าลุกนะครับ ตามมารยาทต้องพูดว่าลุกนะฮะคือบางครั้งในการแข่งเนี่ย เอาหมากไปลุกแต่ไม่พูดว่าลุก แล้วก็มีปัญหาเตะกันต่อยกันก็มีเอาทำไมไม่บอกอะว่าว่าลุกอยู่เพราะงั้น ใครที่เรียนจากคลาสนี้ไปเนี่ย เวลาเราไปเล่นไม่ว่าเล่นที่ไหนก็ตามเราเอาหมากไปขู่กินขุนฝ่ายตรงข้ามขอให้พูดว่าลุกเสมอนะครับ นะ แล้วถ้าเกิดว่าเราลุกแล้วฝ่ายตรงข้ามหนีไม่ได้ จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่า รุกจนนะครับ รุกจนจะเป็นในเคสอย่างนี้ สมมุติในตาเดินนี้ เป็นตาเดินของสีขาวสีขาวม้าไปลุกโป้ง ขุนสีแดงขยับหนีไม่ได้ และไม่สามารถเอาอะไรมาปิดได้ด้วยนะไม่สามารถฆ่าม้าตัวนี้ได้สมมุติสมมุติ เอ่อสมมุติว่า เดินอะไรดีวะเนี่ย สมมุติว่าเรืออย่างนี้แล้วกันไม่รู้มันว้ามาจากไหนนะเราม้ามาลุกปึ้ง ขุนขยับไม่ได้แต่เราฆ่าม้าได้โดยการเอาเรือกินม้า อย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับเราก็แค่พูดว่าลุกได้ทีหนึ่งแบบคูลๆแล้วม้าเราก็จากไปอยู่ข้างกระดานโดนกินนะ แต่ในเคสอย่างเงี้ยเราเอาม้าไปลุกปั้งขุนฝ่ายตรงข้ามแก้ไม่ได้ฆ่าม้าเราก็ไม่ได้หลบหนีก็ไม่ได้เพราะว่าเห็นไหม ตรงนี้มันก็เป็นตัว L เหมือนกันเห็นไหมสังเกตสังเกตความเป็นตัว L เมื่อเป็นตัว L เหมือนกันตรงนี้ก็เป็นตัว L หลบไม่ได้อย่างเงี้ยเราเรียกว่าลุกจนลุกจนเนี่ยฝ่ายที่โดนลุกจนนะครับก็คือฝ่ายที่พ่ายแพ้ส่วนฝ่ายที่ไปลุกจนเขาก็คือฝ่ายที่ชนะ พอเข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดหมากรุกเนี่ยเราไม่ได้ลุกแล้วฝ่ายตรงข้ามเดินอะไรไม่ได้เลยเราเรียกว่าอับเดี๋ยวผมจะมีรูปภาพ ประกอบให้ดูว่าแต่ละเคสมันเป็นยังไง หมากรุกไทยจะเกิดการแพ้ชนะได้มีอยู่สามสิ่ง อย่างแรกคือผู้เล่นขอยอมแพ้ ค่อยๆฟังนะครับ อย่างแรกคือผู้เล่นขอยอมแพ้อย่างต่อมา คือ โดนลุกจนโดนลุกจนก็ไอ้ฝ่ายโดนลุกจนแพ้อย่างถัดมาก็คือเอ่อ มีการเดินหมากล้อเลียนก็คือว่าอย่างเช่นในในในเคสเนี้ย ผมเดินผมเดินม้าอยู่ที่อย่างเงี้ย ไอ้แดงมันก็เดินเอ่อ เดินไงดีเดินเรือผมก็เดินม้าเออนี่ก็เดินเรือนี่ก็เดินม้า เดินเรือเดินม้า วนครบสามครั้งแบบนี้เขาเรียกว่าเดินล้อเลียนนะครับก็คือเสมอนะ งงงไหมใครมีคำถามอะไรไหมตรงนี้กับกติกาการเล่นคร่าวๆเดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ผู้ชมสอบถามแล้วงงไหมงงตรงไหนไหม เพราะอันนี้ผมสอนครั้งแรก กินน้ำแป๊บหนึ่งเผื่อมีใครอยากถามนะ มีใครงงตรงไหนไหมครับ ถ้าไม่งงเดี๋ยวผมไปต่อ อับกับลุกจนเมื่อกี้ที่เราพูดกันนะครับ ลุกจน คือด้านขวามือ คุณเห็นไหมครับ หมากสีขาว เอาเรือไปลุกขุนปั้ง ขุนแดงขยับได้ไหม ขยับไม่ได้ ขุนแดงขยับไม่ได้นะครับ อย่างในเคสเนี้ย เดี๋ยวผมขอตั้งใน thaichess แป๊บหนึ่งนะครับอย่างในเคสเนี้ย ขุนเนี่ยเดิมทีมันขยับได้สองตาถูกไหม อันนี้ขุนขยับได้สองตานะ เพราะเพราะเราเราไม่สามารถเดินขุนมาใกล้ขุนแบบนี้กันได้มันคือขุนเนี่ยมันเป็นตัวหมากที่ไม่ถูกกินนะครับแล้วเราจะเอาขุนลุกกันแบบเนี้ยไม่ไม่ได้มันไม่ผิดกติกานะครับเพราะงั้นขุนเนี่ยเดินได้สองตา แล้วเรือสีขาวเนี่ยลงมาลุกปั้งแบบนี้ต้องการที่จะกินขุน ต้องการที่จะขู่กินขุนอ่า ขุนเนี่ยไม่สามารถหลบตาไหนได้สิ่งสิ่งนี้เราเรียกกันว่าลุกจน อันนี้นะสิ่งสิ่งนี้เราเรียกมันว่าลุกจนแต่จะมีอีกหนึ่งเคส ที่ไม่ได้ลุกจนแต่ดัน ขุนแดงเดินไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาเอาเรือมาวางปักอย่างเงี้ยผมถามเลยว่าสีแดงเดินได้ไหม เดินไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าสีแดงไม่ได้โดนลุก ถ้าไม่ได้โดนลุกแบบนี้เราเรียกว่าอับ อับเท่ากับเสมอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ใช่ว่า เอ่อ เรียกว่าไงดีอะ อย่างนี้ถามว่าสีแดงเดินได้ไหม สีสีแดงเดินมาเดินมาทางนี้นะอ่าเดินได้ถูกถูกอย่างนี้ถ้าสีแดงเดินได้อย่างเงี้ยแสดงว่าตาเดินต่อไปอ่ะคุณเดินขุนไม่ได้คุณก็ต้องเดินเบี้ยพอเดินเบี้ยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยสีขาวอาจจะต้องแก้หรืออะไรก็ตามแต่ให้ขุนเนี่ยเขาเขาสามารถเดินได้แล้วก็เพื่อที่จะไปลุกจนหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่ถ้าสีขาวดันนะครับเอาโคนสับแบบเนี้ย
เดินได้
สับเบี้ยไปเลยป้าบ ไอ้นี่เกิดสถานะอับอีกแล้วอับก็คือเสมอเล่นมาทั้งเกมเป็นต่อเรือเป็นลำมีโคนเป็นตัว ต้องระวังจุดจุดนี้ให้ดีนะครับกติกามันมีอยู่นะสิ่งสิ่งนี้เรียกว่าการอับ ลุกคาดกับลุกจนอีกผมอยากจะพูดเรื่องนี้นานมากเพราะว่ามันมีนักหมากรุกเข้าใจผิดกันเยอะ เยอะจริงๆนะครับก็คือว่าเวลาเราไปพูดคุยกันในกลุ่ม community ของหมากรุกไม่ว่าจะเป็นซุ้มหมากรุกออนไลน์ซุ้มบูรพาพยัคฆ์หรือว่าในกลุ่มผมเองก็ตามนะครับก็จะมีคนเข้าใจผิดว่าลุกคาดกับลุกจนคือสิ่งเดียวกันลุกจนเนี่ยคือลุกแล้วเกิดผลแพ้ชนะถูกไหม ไอ้ที่เมื่อกี้ที่เราพูดกันก็คือลุกจนเนี่ยคือเกิดผลแพ้ชนะแต่ลุกคาดมันคือการลุกอย่างเช่นเอาม้าเนี่ยไปลุกตามรูปเลยตามสูตรเลย เดี๋ยวผมตั้งให้ดูก็ได้ถ้าเผื่องงอย่างเงี้ย ลุกแล้วจะไปกินหมาก ของฝ่ายตรงข้ามนะครับอย่างอย่างอย่างเช่นตาตานี้ก็ได้หมากสีขาวเอาม้าไปลุกเห็นไหมลุกแล้วมันจับเรือไปด้วย ม้าเดินเป็นตัว L นี่อย่างนี้เผื่อใครงง ลุกแล้วมันจับเรือจับเรือไปด้วยคือถามว่าหมากสีแดงแก้หมากตานี้โดยการหาอะไรมากินม้าได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมครับมันมันไม่มีตัวสามารถกินม้าได้ คือคือถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย หมากแดงเออหมากขาวเอาม้าไปลุกปัก หมากแดงเอาเม็ดกินปุ๊บ ไอ้นี่สถานะลุกลุกคาดกินเรือไม่เกิดนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นอย่างนี้หมากสีขาวเอาม้าไปลุกหมากสีแดงแก้ขุนไม่ได้ต้องขยับหนีอย่างเดียวอาจจะขยับหนีไปไหนก็ได้ขึ้นบนก็ได้ในตาต่อไปหมากสีขาวก็เอา ม้าเนี่ยไปแทนที่เรือของหมากสีแดงแล้วเอาเรือออกแบบนี้ก็คือลุกคาดกินเรือนะครับ ลุกคาดก็ใช้ได้ได้หลายรูปแบบลุกคาดกินโคนลุกคาดกินเบี้ย ลุกคาดกินขุนไม่ได้นะเพราะว่าขุน มันไม่สามารถถูกกินได้ในกระดานนี้นะ